โอ้ยดูสนอสนอ ตัวนี้พี่น้องยังไงโอ้ ตัวนี้งามตัวนี้งาม สุดยอด นี่หาหกตัวครับแรงนี่พี่น้องแรงนี่หมานครับผมแรงนี่หมาน เจอกันอีกแล้วครับพี่น้อง หากินแล้วครับเมื่อนี้ หากินน้ำทงน้ำซานี่นะครับ พี่น้อง ในป่าเขานี่นะครับกำลังออกร่วงงามเลยครับ กับเบ็ดนี่นะครับ พี่น้องเงี้ยเขียดเมื่อนี้ เบ็ดเศร้าหลัง ใส่น้ำปลาเขาหน้าปังนี่นะครับ พี่น้อง ไม้กับไม้เก่าเลยนะครับ พี่น้อง แต่คนละฟังครับตั้งก่อนแต่ฟังฝุ่นครับ ผม ไหนเอาฟังพี่ที่นี่ ฟังนี่เขาบังเคยเริ่มเลี้ยงแน่แล้วครับ ฟังคุณเลี้ยงนะครับฟังนี่เขียวอยู่ครับ พี่น้อง ป่ามันขอนอยู่นี่ครับ พี่น้อง ลุยครับลุย พี่น้องครับกำลังใส่ครับพี่น้อง อันนี้กินนะครับพี่น้อง บอกเนี่ยพี่น้องครับนี่ โอ้บอกนี่ นิดเดียวพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ใส่แค่นี้ครับพี่น้อง พี่น้อง นี่ครับ ใส่ให้แล้วเลยครับพี่น้อง จัมโบ้เลยครับตัวนี้ โอ้งามงามงาม โอ้ พี่น้องครับโอ้ตัวนี้หายตัวนี้หายพี่น้อง โอ้ปกคองามมันงาม โอ้ โอ้พี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้ง โอ้ดูสนอสนอ ตัวนี้พี่น้องยังไงโอ้ ค่อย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 กันมาโอ้พี่น้อง โอ้ สุดยอดตัวนี้ไง น้องเบิ้งตัวนี้ โอ้โห นี่ สะใจเด้ตัวนี้ พี่น้องครับได้สองตัวแล้วครับพี่น้อง ดำนี่ก็เห็นได้พี่น้องเพื่อนนะ โอ้มันยังน้อนี่น้อ น้องเบิ้ง ว่ามันหัวงู โอ้กินนิดเดียวพี่น้องกินไม่เลิกเดี๋ยวใจเย็น กินนิดเดียวกินนิดเดียว น้องครับหลังนี้บ่ถือเลยพี่น้อง เห็นเขียดเลยครับนี่ ทำอะไรไงนี่ ไม่ครับพี่น้อง ต้องต่อไปครับผม รอบค่ำนี่ หลังนี้ พี่น้องคืออยู่ โอ้ที โอ้ไปไปเนาะ โอ้ โห กินเล็กเนาะกินนิดเดียวเท่านี้ไหม ต่อขึ้นได้พี่น้อง ดูกดมือโอ้ย นี่พี่น้องนี่ ตัวงามตัวงามตัวนี้ โอ้ ตัวนี้งามตัวนี้งาม สุดยอด พี่น้องครับดังตัวนี้ครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องตัวนี้ อุ้ย รถซะเนาะนี่เนาะ รถซะเนาะ กินนิดเดียวพี่น้องเลย โอ้ไปซะเนาะไปซะเนาะ ค่อยๆพี่น้อง นี่ สุดยอดเนาะสุดยอดเฮ้ย นี่ครับนี่ สุดยอดตัวนี้ กินนิดเดียวครับพี่น้อง นี่เสียงป่าตีอยู่พี่น้องเมื่อกี้นี่ ทั้งนี้นะครับผมโอ้นี่เด้ไปน้องไหม โอ้พี่น้องใหญ่อยู่ โอ้ไปหน่อย โอ้ดูซะเนาะ ได้บ่น้อนี่เนาะ ได้อยู่ได้อยู่หญ้าติดพี่น้องเลย นี่ นี่ น้องเบิ้งนี่นี่ นี่แหละครับผม เกือบว่าได้ มันเป็นหญ้าครับผม มีของอยู่หญ้า โอ้ ขอกำ นี่ พี่น้องนี่ นี่นะครับ <laughs> ได้ปลาคอ 4-5 ตัวครับแต้งนี่หมานครับพี่น้อง ได้จัมโบ้ตัวหนึ่งครับนี่ นี่ จัมโบ้ตัวหนึ่ง ไม่คือสองเนาะพี่น้องเบิ่งก็ได้พี่น้อง แต่ตัวหนึ่งครับ อื่นมันตัวน้อยครับผม โอ้ดิดดิดถูถู มันถูมือ นี่ครับ ในรุ่นนี้ 4-5 6 ตัวครับแรงนี่พี่น้องแรงนี่หมานครับผมแรงนี่หมาน สุดยอดพี่น้อง นี่ครับ ปลากดครับตัวหนึ่ง ปลากดมาอยู่น้ำหน้าเลยนะครับปลากดตัวนี้ จะขอตัวไปแล้วนะครับได้นะครับพี่น้อง เจอกันตอนเช้าครับพี่น้อง ไปแล้วครับ ไปนุกไก่อยู่ครับพี่น้อง ไอตัวยาวพี่น้องเลย ว่ามันงูว่ามันปลา โอ้ย โอ้พี่น้องครับเจ้าเนี่ยครับผมพี่น้อง โอ้ ใส่งามใส่งามมันก็ดิ่นเลยวะ จุดจะนอกินหลายวะนอ โอ้กินหลายอยู่ครับพี่น้อง ปลอดภัยปลอดภัยตัวนี้ โอ้เราไปกินโกงพี่น้อง นี่ครับผม เดี๋ยวจับก่อน นี่ครับพี่น้อง เสาแรกครับ แต้มแรกครับเสานี้ครับผม งามๆครับนี่สุดยอด หลังสุดท้ายครับหลังนี่ สุดท้ายพี่น้องนั่นอยู่เว้ย บ่มีครับผม พี่น้องครับ เสาร์นี้ได้ ปลาตัวเดียวครับเสาร์นี้ แต่มาขึ้นได้แล้วครับมาขึ้นเลยครับหลายๆมาขึ้นนี่ มื้อนี้ บ่ค่อยหมานครับเสาร์นี้ครับผมได้ตัวเดียวก็ถือว่า ก็พอได้อยู่ครับพอได้กินง่ายอยู่ครับพอได้ง่ายอยู่มื้อนี้ แต่มื้อนี้ก็จะขอตัวไปก่อนเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ